สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ย ผมก็จะมาเล่นใน map Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Mall Tycoon นะครับ หรือว่า tycoon ห้างนั่นแหละเออ ก็อย่างแรกเลยเราก็จะมาสร้างตรงนี้กันนะ มันคืออะไรไม่รู้นะครับ เราเป็นว่าเรียกว่าพื้นละกัน แต่เป็นพื้นหน้าห้างนะครับ แล้วก็เราก็จะได้เงินทีละบาทแล้วนะ นี่ เรามีเงิน สิบเจ็ด บาทแล้ว แล้วคราวนี้ก็จะมาสร้างพื้นห้างกันนะทุกคน คราวนี้คือ income ของเราก็จะเพิ่มเป็นสองแล้วนะ ก็คือเราจะได้เงิน สอง บาททีละวินะ ขอเรียกว่าบาทละกัน อ่า โอ้ มีเบคอนมาด้วย โอ้ เขามาดูห้างเราเหรอเนี่ย แล้วแต่คือห้างเราไม่มีอะไรเลย เขามาทำไมอ่ะ โอ้ เขา เขาทักทายเรา แล้วก็ทักทายกลับ แล้วเขาก็บอกว่า ฮะ โก โก ไป ไปไหนอะเพื่อน ฮะ โกอะไร อ่า เราสร้างกำแพงทับเพื่อนอีกเออ ว้าว เพื่อนชมเราอยู่ใช่ไหม อ่า เอาเป็นว่าขอบคุณแล้วกันนะ ถึงแม้จะไม่ค่อยเข้าใจ แต่ก็โอเค เพื่อนก็ยังอยู่นะทุกคน แล้วก็เราจะมาสร้างกระจกกัน นี่ เพื่อน เพื่อนยังอยู่อีกเหรอ แล้วก็เราก็ได้หน้าห้างมาที่ มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ถ้าเกิดภาคติดขัดก็ขออภัยด้วยนะ พอดีว่าเพิ่งภาคใหม่ๆ มันก็จะประมาณนั้นแหละ แล้วก็ในตรงนี้เนี่ยเราก็จะนั่งเก็บเงิน simulator นะทุกคน เพราะว่าเออ ได้ แล้วก็นั่งเก็บเงินอย่างนี้แหละ คือแบบเกมในคูณทุกเกมมันจะแบบนั่งเก็บเงินประมาณสิบชาติอะ กว่าเราถึงจะได้สิ่งที่เราอ่ะได้แล้ว เอาร้านอะไรดี เอา เอาร้านนี้แหละ เป็นร้านขายพิซซ่านะทุกคนมั้ง ใช่ เพราะว่าเขาเขียนว่าพิซซ่า store ก็น่าจะเป็นแบบร้านขายพิซซ่าคล้ายกับพิซซ่าฮัทแต่เขาไม่ได้ แต่ว่าแบบมันไม่ใช่พิซซ่าฮัทโอเคปะ แล้วก็เก็บเงิน simulator อีกหนึ่งรอบ แล้วก็สร้างต่ออันนี้คือเป็นที่อบพิซซ่า โอเค แล้วเราก็เก็บเงินมาได้สักพักแล้วเราก็มีโต๊ะกับเก้าอี้เรียบร้อยแล้วทำไมโต๊ะกับเก้าอี้มันเยอะจังเนี่ย ก็น่าจะฟีลร้านพิซซ่ามั้ง อ่า แล้วก็ ยังสร้างไม่เสร็จอีก ตอนนี้ก็น่าจะได้เรียบร้อยแล้วนะทุกคน นี่เสร็จแล้วร้านแรกของห้างเราเอาพิซซ่ามาด้วย ขโมยพิซซ่าพนักงานหืม นี่นะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแขกคนแรกของห้างเรามั้ง ส่วนในตอนนี้ก็คือยังนั่งเก็บเงินอยู่ เพราะว่า อ่ะ พอยัง พอแล้วนี่ไง เราเอาร้านร้านร้าน เอา เอาร้านอันนี้แล้วกัน อืม ร้านอะไรไม่รู้ เหมือนร้านโปสเตอร์หรือเปล่า เห็นคำว่าโปสเตอร์อยู่ แวบๆ นี่เรามีเงินแปดร้อยแล้วทุกคน นี่อ่ะ มันคืออะไรเนี่ย โอ้ มันคืออะไรไม่รู้ มันเหมือนเป็นร้านขายโปสเตอร์หรือเปล่านะ อาจ อาจจะใช่นะทุกคนนะเสื้อนี่ โอ้ โอ้ น่าจะเป็นแบบร้านขายพวกกระดาษหรือที่ห่อของขวัญหรืออะไรก็ไม่รู้แหละ แต่ช่างมันเถอะ เรามาสร้างกันต่อจนเสร็จกัน แล้วเราก็จะได้ร้านที่สองของ ห้างเรามา แต่ตอนนี้มันยังฮะ แต่ตอนนี้มันยังสร้างไม่เสร็จ นี่แล้วก็ อันสุดท้าย นี่ เสร็จแล้ว น่าจะเป็นอ่า ร้าน ร้านขายกระดาษหรือร้านจดหมาย เพราะว่า อ่า มัน มันมีรูปจดหมายอยู่ข้างบนหัวร้านน่ะ เออ น่าจะใช่แหละ เดี๋ยว คือ ตอนที่พากย์คลิปก็น่าจะรู้แล้วมั้ง มั้ง แล้วก็ตอนนี้อินคัมเราเป็น สี่สิบสอง แล้ว แล้วก็ร้านนี้จะเป็นร้าน อ่า ร้านอะไรเนี่ย อ๋อ น่าจะร้านขายโทรศัพท์นะทุกคน อ่า เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอ